สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะพามาทำพะแนงหมู แบบเนื้อนุ่มๆฟูๆเลยครับ มารับชมกันเลยครับ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำใส่กะทิ ตามด้วยเกลือ คน แล้วก็ใส่หมูลงไปต้มเลยครับ เนื้อหมูเราจะได้นุ่มและฟูมากก็ต้มทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีหรือน้ำเราจนแห้งนะครับ จะได้เนื้อหมูที่นุ่มฟูมากครับ ต้มทิ้งไว้เลยครับ ต้มไฟกลางๆ เมื่อเสร็จแล้วมันจะได้ประมาณนี้ครับ น้ำกะทิที่เราต้มไว้มันก็จะแห้ง เนื้อหมูเราก็จะฟูและนุ่มมากเลยครับ เราก็ตักออกจากกระทะพักไว้เลยครับ แล้วก็เราก็จะมาเคี่ยวเครื่องแกงกันเลยครับ ใส่กะทิลงไป เมื่อกะทิเราเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงพะแนงลงไปเลยครับ แล้วก็บี้พริกแกงให้แตก ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาเคี่ยวนาน กว่าเครื่องแกงจะกับกะทิจะแยกตัวกันครับ แล้วก็ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยไฟกลาง ใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็เติมกะทิลงไปอีกนิดหน่อย แล้วก็เติมลงไปอีกนิดหน่อย แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับ มีการเคี่ยวไปเรื่อยๆเลย สีสันพริกแกงสวยมากเลยครับ ท เคี่ยวจนแตกมันประมาณนี้ จะแยกตัวกันเป็นขี้โล้ สวยงาม แล้วก็นำหมูที่เราต้มไว้ลงมาใส่ ผัดให้เข้ากับพริกแกงเลยครับ สีสันสวยงามดีครับ แล้วก็ทำการเติมหางกะทิลงไป เติมให้ท่วมตัวหมูเลยครับ ได้พอดีพอดี เติมน้ำแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยหนึ่งก้อน ตามด้วยผงปรุงรส เราจะปรุงแค่นี้ก่อน แล้วก็ทำการเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำตาลจะละลาย เมื่อน้ำตาลละลายแล้วเราก็มาชิมรสชาติดู ว่าขาดรสชาติไหนเราก็เพิ่มเติมได้ครับ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราก็ใส่มะเขือพวงลงไปเลย แล้วก็ต้มไปสักพัก ให้มะเขือพวงสุก แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดซอย ตามด้วยพริกชี้ฟ้าซอย เพิ่มสีสันสวยงาม แค่นี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อย มาตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยครับ เมนูพะแนงหมูนุ่มๆ ของเรา สีสันสวยงาม น่ารับประทานครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ